สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาตอบคำถามแล้วก็ ไขข้อข้องใจที่หลายๆคนสงสัยนะครับว่า ทำไมมอเตอร์ขนาดใหญ่ๆนะครับ หรือมอเตอร์ที่นิยมสตาร์ทแบบ star delta ที่บ้านเรานะครับ nameplate ทำไมมักระบุแรงดันไว้ว่าเป็น 380/660 หรือไม่ก็ 400/690 นะครับ ซึ่งหลายคนก็มีคำถามว่า ไอ้แรงดันแบบนี้นะครับ600กว่า660ถึง690นี่นะครับ จะเอามาจากไหนนะครับ ทำไมไม่ออกแบบให้มอเตอร์มีแรงดันเหมาะสมกับแรงดันไฟฟ้าที่บ้านเรานะครับ สำหรับคำตอบในคลิปนี้นะครับก็ดังที่เห็นอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับก็คือจะเห็นว่า ระบบนี้นะครับแรงดันที่ออกมานะครับก็690นะครับหรือบางเฟสก็ต่ำกว่า690เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ความถี่ก็60 เฮิรตซ์นะครับซึ่งก็เป็นแรงดันไฟฟ้าที่ผลิตมาจาก generator นะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าแรงดันพวกนี้จะเอามาจากไหนนะครับคำตอบก็คือเอามาจาก generator นะครับทีนี้ generator มันอยู่ที่ไหนล่ะครับมันใช้งานที่ไหนคำตอบก็คือเราจะเห็นว่าเป็น เครื่องจักรหรือ plant ที่เป็น mobile ทั่วๆไปนะครับยกตัวอย่างเช่น เรือสินค้าหรือแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ ยกตัวอย่างในคลิปนี้นะครับที่แอดมินกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นแรงดันไฟฟ้าที่มาจาก generator นะครับ ขนาด1,000 กว่ากิโลวัตต์นะครับ ก็จะเป็นแรงดัน690 โวลต์แล้วก็60 เฮิรตซ์นะครับเพราะฉะนั้น คำถามที่ว่า 690 หรือ 660 โวลต์มาจากไหนนะครับคำตอบก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมอเตอร์ตัวใหญ่ๆที่ โรงงานบ้านเรานิยมสตาร์ทเป็นแบบ star delta นะครับ ถ้ามาใช้ในที่นี้นะครับมาใช้ในแท่นขุดเจาะน้ำมันหรือมาใช้ในเรือสินค้านะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้วงจร star delta ไปนะครับเพราะว่าในแท่นขุดเจาะน้ำมันหรือในเรือสินค้าเนี่ยนะครับเขาไม่มี network พ่วงกับใครนะครับเขาไม่ต้องสนใจเรื่องแรงดันไฟฟ้าตกนะครับ ไม่ต้องสนใจเรื่องมอเตอร์กระชากกระแสขณะสตาร์ทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมอเตอร์ใหญ่ๆในแท่นเนี่ยนะครับ เขาก็ต่อแบบ Direct Online ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้วงจรสตาร์ทแบบ Star Delta นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ขนาด 75 กิโลวัตต์นะครับ จะเห็นว่าชุดสตาร์ทเขานะครับ ก็จะเป็นวงจร Direct Online นะครับ อันนี้นะครับก็เห็นว่าสายไฟที่ออกจาก contactor นะครับ ก็จะมีแค่ 3 เส้นนะครับ เพราะฉะนั้นฟันธงได้ว่าวงจรนี้นะครับ ก็เป็น Direct Online นะครับ ไม่ใช่เป็น Star Delta นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสตาร์ทมอเตอร์เนี่ยนะครับ เขาก็จ่ายตรงแรงดันตรงเลย 690 โวลต์นะครับ ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ตาม nameplate ก็จะเป็นถ้าให้เดานะครับ แอดมินเดาก็ 400/690 โวลต์นะครับ แล้วก็ต่อเป็นแบบ star เลยนะครับ ที่ปลายทางนะครับ โอเคครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เป็นการตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่า เขาออกแบบมาเพื่ออะไรนะครับ 400/690 690 หรือ 660 นะครับ ออกแบบมาเพื่ออะไรนะครับ ทั้งที่ไฟบนไฟจากการไฟฟ้าไม่มี support ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือว่าระบบไฟฟ้านะครับ มันมีความหลากหลายนะครับ มันมีหลายระบบนะครับ มันไม่มีแค่ 380 โวลต์ทับ 50 เฮิรตซ์เหมือนกับบ้านเราหรือ 220 โวลต์ 60 เฮิรตซ์ในบางประเทศนะครับ มันยังมีระบบอื่นๆอีกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะตอบโจทย์สำหรับคนที่เคยสงสัยนะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ